นะ ทุกวันนี้แม้แต่คุยกันเรื่องง่ายๆก็ไม่เข้าใจแล้วทีนี้ นะผัวกับเมียคุยกันก็ไม่เข้าใจกัน นะเพราะคุยกันด้วยสัญญา สัญญาก็เชื่อว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันก็เชื่อว่าตัวเองถูก พอเอ่ยปากคุยกันปุ๊บมันก็หนักเรื่องทิฏฐิแล้วเมื่อทิฏฐิปะทะกันปุ๊บมันก็หนักต่างคนต่างหนัก มันก็เลยเหนื่อย ชีวิตของสรรพสัตว์มันก็เลยทุกข์ แค่จะคุยกันเรื่องง่ายๆก็ไม่เข้าใจกันแล้วคือมันอยากให้เขาเห็นเหมือนเรา คือความต่างอะไรที่ต่างอ่ะ มันจะไม่ชอบ แต่อะไรที่มันเหมือนมันจะลง นะ นึกออกไหม ถ้าเกิดว่ามันต่างจากเราเนี่ยมันจะไม่ชอบ เหมือนที่ว่าเราเคยพูดถึงเรื่องไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เราไปเข้าห้องน้ำเราเปิดประตูเข้าไป เราไปเจออุจจาระ อยู่ ห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำสาธารณะเป็นห้องน้ำที่เขาจัดเตรียมรับรองเราไว้ นะพอเปิดไปเจอห้องน้ำไม่ได้ลาด นะไม่ใช่ของเราแล้วมันก็ปฏิเสธละ อะไรที่มันไม่เหมือนอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา